ปันให้
ถูกเลขบ่ติ
บ่ได้นี่ดอกเออเอามาแล้วก็ขายออกไป
ม่านลูกเลยเนาะ
นี่ร้อยฮะมันมันก็จะออกเลยครับมันมันนี่
ใกล้สิออกแล้วเท่าใดละห้องกับเพิ่น
บ่ ว่าจะเอาสิบหกเจ็ดร้อยนั่นถูกมัน
ป๊าบ 16หนึ่งเอิ้น16,000บ่ฮอด20,000พี่น้อง16กับ700
เออเพิ่นให้หก
ใกล้สิได้กินน่องแล้ว
เราจะซื้อหกพันห้า
งัวแม่งัวพุ่นเดะนี่มันเป็นงัวนั่นพื้นเมือง
อืมง้อกับนุ่มเป็นยังว่า
งัวยังบ่ทันได้เฒ่าปานใดพี่น้องอืม
เอาไป เอาไปลามกินหญ้าไข่
เอาเอาเอา
สิไปออกใบมาสิไป
ตอนตอนเย็นนึงไข่
อืม
แต่งมาให้ค่าแต่งก็หมดอ่ะดิน
คักเลย แล้วเด้อ เอาเท่านั้นแหละเออ
บ่เอาตัวนี้มี
บ่เอา
เอาแล้ว
ตัวเอาเลย
เอาเลยดอกเมื่อดอกเมื่อนี้นะ
เอาแล้ว เอามาจะไปเฮ็ดใบมาให้
พอเอาอยู่ดอกราคานี่
ทำนั่นเอาให้บักบ้งไอ้ไปซื้อเอ็มร้อยมากินก็แล้ว
นี่แต่เมือกมันออกแล้วมันใกล้สิออกลูกแล้วเดะนี่สิบหกกับเจ็ดร้อย
เดือแม่มัน
มักอยู่มัก
เศร้าห้าห้าร้อย
นี่มันเหลืออยู่25กับ500
ซื้อตัวถูกๆอีกสามตัวมาตัด
บ่โอ้ยแข็งใจเจนี่แต่แข็งนี่โอ้เขาแก่เพิ่นมาแล้วบัดนี้โอ
ห้อย้ทมิฬ
เออ
25บ่ติแม่นี่
เศร้าห้าห้าร้อยเพื่อต่อ
ยังมี500อีก
เออลดอยู่
อืม
ลดอยู่
เขาให้เสาสามขายบ่ได้
ขายบ่ได้
ขายแม่ขายลูกขายลูกมันได้การ
สี่พันขายบ่ได้
25กับ500เพิ่นว่า
เจ้าจะได้แปดพันห้ามันก็จะได้ขาย
ลูกมันเพิ่นขายเรียบร้อยแล้วเหลือแต่แม่มัน ของห้อยทมิฬ
ไผเลย
แปดพันห้าเจ้าจะได้
แปดพันห้าเคยบ่ได้
เจ้าเลยโอ้เก้าพันเนาะ
เก้าพันห้าบอก
เก้าพัน
เก้าพันห้าเก้าพันนั่นเลย
โอ้เราจะได้เก้าพันห้า
อืม
เจ้าที่ขายลายแล้วกันแม่
ว่าก็เก้าห้าพุ่นแล้วบัด
อยากได้ 25
เอาสี่พันนะ เอา
บ่ขายมัน
เวลาเขาไปขายขายยากเลย
ขายขายขายได้ราคาขายโลด
เออเอาไว้สักก่อน มันลุบ
รูปบ่24นี่
ขายเอาทุน
โอ้
มันขายไม่ได้ทกได้ถอนหรอวะ
หมอรับประกันให้หมด
อืม 25พี่น้องกับ 500
ตัวเดียวแม่มันเนี่ย
เพิ่นให้ 24 เพิ่นขายบ่ได้เพิ่นว่ามันหลุบว่าซั่นอัน24นี่หลุบหลายบ่
กินห้ามก็ดีเอามาได้สองมือ หืม
24นี่หลุบบ่
บ่รู้ครับมันบ่ได้ฮอนมื่นมันเนาะ
เขาขายลูกมาละสิบห้า
เอ้ามันก็ได้กำไรลูกมันน่ะดิ
ยังบ่ได้เลยซื้อตั้งสี่หมื่น
แล้วไปส่องมึงไปเขางูคอยได้
อืม เออ
แต่มันลุกอยู่
เสียเงินร้อยได้
เออ
ไป
เอาเอาให้ฟ้าวเอา เพิ่นให้แล้วเอาโลด
นะครับผมก็ไม่เคยซื้อน้ำเจ้าจะซื้อน้ำเขาจะซื้อได้
ขายว่ะ ซื้ออยู่ในคุ้ยเขาซื้ออยู่เลย
พ่อซื้อน้ำพ่อซื้อน้ำเจ้าเนี่ยเขาใจะอยู่บ่
อืม
ผ่านไหนมันก็คือโตเราบ่เฮาไปให้ก็ยังลบเขาว่าไม่ได้ลบกับลบ
ลุกเชื่อเห็นเจ้าซื้อ
โอ้ย อ่าซื้อได้เลยซื้อนั่นแหละสาวห้าขายลบร้อยหนึ่งยามมันลดหนึ่ง
ก็ได้ขายมาเดี๋ยวแค่คาประกันบ่
แม่ลูก
แค่คาประกันบ่
ห้อยใน
เท่าได้ขายเลยป่าบุญขายเลยเนาะบอกว่าจะเปรียบไว้เอาเอาเอารอดเจ็ดพันเนี่ย สามหมื่นก็ยังมีได้ขาย เท่าไดบนขายไงว่ากัน
โอ้ลูกมันงามเลย
เท่าไดขายสุดท้ายแล้ว
เนาะ ลูกมันมุกดี
บอกว่าขอสุดท้ายแล้วบ่ เอาพันหนึ่ง แม่สามหมื่นลูกพันหา
พันหนึ่ง
ไล่เอา ลูกพันห้าค่อยซื้อขึ้น
แม่ไม่ได้สาม โอ้เป็นแผลโอ้เป็นแผลเป็นแผลโอ้ยว่าเป็นแผลโอ้ย
ลูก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 มันมุดีอยู่ลูกมันงามดีเกลี้ยงดีอยู่
นั่นเที่ยวเถอะ
โอ้มันเป็นแผลตัวนั้นขามันไฟไหม้มันบ่
มาแล้วมัน
ฮะ
นี่มันอันนั้น
หมูมันซนบ่
เจ็ดพันบ่ได้บ่
เป็นงัวแม่ลูกพี่น้องแต่เนื้อหนังมันดีอยู่ เนื้อหนังดีอยู่งัวลูกแรก
โอ้ยเสียดายมาหน่อยเนาะ
เนื้อหนังมันดี โอ้กกหางบักใหญ่พี่น้อง
มันเป็นแผลหนาขาหนาเอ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 าให้คนอื่นเขาต่อเขา
แต่ว่า
เป็นแผลหนา
ขามันเป็นแผลซึนกันบ่
สามสิบเอ็ดเป็นแผล
หือ
สองพัน
สามสิบสองบ่
บ่เดี๋ยวว่าสองพัน
สามหมื่นสองไฟไหม้ขามันพี่น้อง มันนอนกองไฟไฟไหม้ขามัน
ไฟไหม้
ไฟไหม้ขามัน
มันจะต่ออยู่เดี๋ยวนี้
อืม อืม ไฟไหม้ขามันมันนอนกองไฟเด้ฟังนี่ดินี่เด้แต่มันงัวมันเนื้อมันดีอยู่ผิวมันเกลี้ยงดีอยู่
หมูมันก็ดีเนาะ
ราคาสามสิบสองพี่น้องเพิ่นห้องไว้แม่ลูก ลูก ลูกเถิกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้คลิปมื้อนี้พี่น้องมาถ่ายอยู่อั่นทางตลาดหลักเจ็ดแต่ว่าเจ้าของตลาดก็เปิดเพลงตลอดพี่น้องก็จักว่าเปิดเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้องบ่ได้ถ่ายดอกถ่ายบ่เป็นอันถ่ายดอก อันนี้ก็ฝืนถ่ายซื่อๆพี่น้องถ่ายแล้วมันติดลิขสิทธิ์พี่น้อง ติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์แล้วก็ติดเหลืองเราก็บ่มีประโยชน์อิหยังกับคลิปเราเรื่องที่เราก็ถูกร้องเรียนพร้อม ตลาดเพิ่นเพิ่นบ่อั่นให้ความร่วมมือพี่น้อง ก็เคยมาประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นอยู่ ตลอดอยู่พี่น้อง แต่เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นก็เว้าจนเมื่อยเว้าแล้วพี่น้อง เว้าเว้าจนเมื่อยเว้าแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้ความร่วมมือ แต่ว่าต่อไปก็คือสิบ่ได้มาแล้วพี่น้องบ่ได้มาดอก เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นก็สิบ่ให้เฮามาถ่ายตั่วเพิ่นจังงั้นน่ะเพิ่นจังเปิดเพลงไล่เฮาพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่มีคลิปเบิ่งดอกพี่น้อง มันถ่ายยากถ่ายไปก็บ่มีประโยชน์อิหยัง
ไม่ได้ขายแล้วเสียบมัน
เพราะว่าตลาดเพิ่นนั่นอันน่ะพี่น้องเพิ่นเปิดเครื่องแต่เพิ่นเปิดเฮ็ดหยังดอก
กูจะเอาหลายกว่านั้น
เปิดเพียงมันมันมันถ่ายบ่ได้พี่น้องถ่ายไปมันก็ติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าก็มีปัญหากันพี่น้องเพิ่นก็เพิ่นก็ร้องเรียนเฮามาว่าเฮานั่นเพิ่นมันบ่มีใจอยากถ่ายดอกคันถ่ายเป็นลักษณะนี้พี่น้องบ่มีเป็นแนวเบิ่งดอกพี่น้องงัวก็บ่หลายพร้อมซ้ำมานำในห้อยอันเจ้าของตลาดก็เปิดเพลงอยู่ถ่ายแล้วจังเปิดก็ใครอยู่อันนี้ยังทันได้ถ่ายเพิ่นก็เปิดไล่แต่ดึกๆพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่อยากให้เฮามาถ่ายตัวเนาะเพิ่นยังเปิดเพลงไล่แหมเพลงกับ YouTube มันบ่ถือกันเฮาลงเฮาก็ร้องเรียนปั๊บโลดนะเพราะว่ามันลิขสิทธิ์นะแต่ว่าเฮามาประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นอยู่เพิ่นบ่เห็นใจเฮาเพิ่นบ่เข้าใจเฮาเพิ่นสงสัยเพิ่นบ่ให้เฮาประชาสัมพันธ์บ่นี่พี่น้อง ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อเจ้าของตลาดอยู่ไสก็ได้ ถ้ามีพี่น้อง YouTube มันไปถ่ายก็พยายามลดเสียงเครื่องลงพี่น้อง เพราะว่ามันมีปัญหากัน เพราะว่าเขาหาว่าเฮาเอา เอาเพลงเขาไปหากินพี่น้อง เขาก็มีโรงเรียนมาเขาก็มีความผิด ฝากไว้ในพี่น้อง อันเจ้าของตลาดก็ให้พี่น้องเพิ่นมาถ่ายก็ให้เพิ่นความร่วมมือเพิ่นแหน่เพราะว่าเพิ่นมาประชาสัมพันธ์อันตลาดเฮาคนเขาก็มานำ YouTube หลายอยู่เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าก็ว่าตลาดนั้นตลาดนี้เขาเจ้าก็มาหลายอยู่พี่น้องก็ได้ประโยชน์อยู่ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อเจ้าของตลาดก็ได้ให้ความร่วมมือเพิ่นแหน่พี่น้องพี่น้องมาเอางัวมื้อนี้บ่ได้งัวแล้วได้งัวตัวเดียวพี่น้อง เพราะว่างัวมันบ่มีมือได้งัวตัวสองตัวพี่น้องมื้อนี้รถเขาเจ้า
จะบ่ส่วนบ่หยัง
รถยาวรถคันมึงยาวแล้วสิมาหางัวแต่ว่ามันบ่มีงัวมื้อนี้งัวบ่หลาย
ก็หลายอยู่หรอกครับ
เนาะ
มันก็คนกับปีใหม่เนาะ
ปีใหม่เขาสิไปเที่ยวปีใหม่เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องแม่ลูก
แม่ลูกนะครับเด้อพี่น้องป้องไปอะไรงัวเลี้ยงงัวอยากเอาไปงัวกับสีงามอยู่หรอกครับนุ่มกันนุ่มสีอยู่เรียบเรียบก็ดีเบิดครับบ่มีแต่มีตีพ่นหยังหรอกครับ
แม่ลูก ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะ
ลูกกับแม่ครับ ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ
ลูกซูเปอร์เอ็กพี่น้องพุ่นน่ะ
ครับผมนี่มาครับพ่อพันธุ์เพิ่นตัวบักใหญ่เลยครับ
นี่พี่น้อง
ผม
ลูกซูเปอร์เอ็กพี่น้องนี่นี่
ลูกเพิ่นไปลูกแล้วครับเด้อนี่เด้อ
นี่ใบลูกเพิ่นพี่น้อง
ครับ
ฮอดปีแล้วไปลูกเพิ่นนี่
ลูกสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
อันนี้ใบสมในห้องแม่ตัวนี้ครับสมในห้องม่านอีกแล้วเจ็ดเดือนนี่ครับนี่
อันนี้แม่นี่สมเรียบร้อยแล้ว แม่ก็สมไว้พี่น้อง
ประกันพร้อมเลยครับบ่เสียพี่น้องตรวจท้องมึงก็ได้ครับ
สม
ผม
สมช็อกโกแลตไปเนาะ
ครับ
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วครับ
นี่พี่น้องแม่เพิ่น
พี่น้องเพิ่นต้องไปคันบ่ชั่วกับมาตรวจท้องเอาครับบ่เป็นหยัง
อืม เนาะ
ประกันท้องผมประกันท้องให้แล้วครับ
อันบ่ได้บ่ได้ประกันท้องให้พี่น้อง
บ่ได้ตัวซื้อตัวขายบ่ตามว่าเป็นจริงนะครับ
แม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักตัวแล้ว
เป็นลูกตัวตัวที่สองมันครับตัวนี้
โอ้นี่นี่ลูกที่สอง
ที่สามในห้องครับผู้ดีเลี้ยงครับ
สามในท้องพี่น้อง ราคาเขาเปิดไว้เท่าไหร่
เก้าหาครับคันได้เผยนะแม่ลูกเก้าหานะครับเด้อ
โอ้แม่ลูกนี่ห้องไว้เก้าสิบห้า
คันแต่แม่ก็หาสิบหาก็ขายอยู่ครับบ่เป็นหยัง
อืมแม่นี่หาสิบห้าแยกได้เนาะ
ครับแยกได้ครับ
เหลือลูก
ลูกเขาเอาไปขายทั้งไม่ก็ได้บ่เป็นหยังครับ
เหลือเหลือลูกอยู่สี่หมื่นบ่
ครับก็สิเป็นจังซั่นตัวครับ
เนาะ อะเก้าสิบห้าเพิ่นว่าพี่น้อง
สี่หมื่นเขาจะเอาไว้ดอกลูกมันคันพี่น้องป้องไปได้แม่นเอาไปออกเอาก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้ต่อรองได้ครับ
มาจากตัวละมื้อนี่
ฮะ
มาจากตัว
นี่เดียวตัวนึง
โอ้นี่หนึ่งพี่น้องนี่ อันนี้แม่สาว
แม่สาวน้อยครับนี่พัดหนาว
สาวน้อย
แม่สาวน้อยยังบอนเสื่องเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
แม่สาวน้อยพี่น้อง สูงเท่าไรแม่เพิ่นนี่
โอ้ยสิบ่ร้อยสามสิบห้าสามสิบเจ็ดอยู่บอกว่าน่ะมันสูงดีอยู่เด้ล่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ ราคาเปิดไว้
สามสิบห้าห้าร้อยครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับผมราคาเปิด
อืม แม่นี่ดิ
อันนี้แม่บัวดิสามหมื่นสามนะครับนี่เด้อ
แม่โบดนี่แยกลูกเนาะ
แยกลูกครับ ลูกเพิ่นงามครับแต่ว่าแยกออก
แยกลูกแม่ท้องว่าง
แม่แม่สมในเดือนหนึ่ง
โอ้สมแล้วเนาะสมสมพอบ่
ครับ สมโตครับทับตัวไว้
แม่นี่สูงเท่าไหร่ความสูง
นี่บอกครับร้อยสามเจ็ดครับ
อ่า ร้อยสามสิบเจ็ดความสูงของแม่ ลูกจักตัวแล้ว
ตัวเดียวตัวแรก
ลูกแรกแยกลูกไปลูกสองในท้องพี่น้อง
นี่แหละตัวสองค่าห้องมันนี่สมอยู่เดียวนี่แหละ
ท้องก็สมพานได้เดือนแล้ว
อ่านครับ
ราคาเด้บัดนี่
ราคาสามหมื่นสามพันครับ
เปิดไว้สามหมื่นสามพันเนาะ
แมน
ราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองได้จักหน่อยพี่น้องป้องไปได้สนใจอยากเอาไปเลี้ยงก็มาเบิ่งนะครับเด้ออยู่บ้านหน้องซาดก็ได้หรือโซ่ทรงได้ก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
นี่เอ่อ เบอร์ หอยทมเนาะ
ห้อยทบหน้องซาดสว่างครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ศูนย์ศูนย์สี่หกเด้อพี่น้องเด้อหอยทม
ครับผมแล้วก็พี่น้องต้องการอยากได้ก็โทรมาหาครับผมเดี๋ยวเอาไปส่งไปส่งฮอดบ้านก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ
ผู้ใดสนใจโทรมา ส่งฟรีเนาะฟรีจักโลนี่
พี่ร้อยโลครับบ่ต้องโอนก็ได้ครับเงินจ่ายกันสดๆหน้าบ้านเลยครับบ่เป็นหยัง
ฟรีฟรีร้อยโลพี่น้อง
บอกให้จับ บอกให้จับ
อ่าฟรีร้อยโลเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า
จับเมาคือมือนั่นได้ไหม
เออบ่
ผู้ใดสน <laughs> ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเด้อพี่น้องเด้อหอยทมตั้งสว่างพุ่นละพี่น้อง
แม่นบ่แม่น
แม่สาวหน่อย
เห็นมันมื้อนั้นก็
ห้องไผนอนนี่เนาะ
ของผมนี่แหละครับ
บ่
ครับ
โอ้แม่นางเนาะ
ครับแม่นางครับยังบ่ขวบปีเด้
โอ้ถ่ายบ่ใหญ่ ถ่ายบ่ใหญ่เนาะ
ยังบ่ทันถึงขวบปี
หางกกหางบ่ใหญ่เนาะ
ครับ
พี่น้อง
ผู้เชื่องครับ
อืมสูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่นเฮอ
ว่ามันก็สิบ่แม่นร้อยสามสิบหรือร้อยเก้าห้านี่ล่ะไปร้อยสิบห้าสามสิบนี่ล่ะ
ร้อยสามสิบเนาะ เนาะ มันโบดบ่ว่าโบดพี่น้องแม่นางว่าโบดราราคาเปิดไปหลายเลยล่ะ
เปิดไว้สี่สิบครับ
สี่หมื่นเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้อง ราคาสี่หมื่นเพิ่นว่าราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ผู้เชื่องครับ ต่อได้อยู่ครับ
ห้อยหยังก็ลืมซื้ออีกแล้ว
ไว้ต้อมครับ
ห้อยต้อม
ครับ
ต้อมเนาะหน้าหวาเลยเนาะ
ครับผม
ต้อมหน้าหวาพี่น้องต้อมง่วงงามทั้งเทียกับควายงามเทียกับง่วงงามเนาะเบอร์โทรติดต่อครับเบอร์ได้ล่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่ง
แปดสองห้าเจ็ดครับ
แปดสองห้าเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ
ครับ ใกล้ไก่คุยกันได้ครับ
ผู้ใดสนใจละโทรมาโหลดมีรถส่งเรียบร้อยเนาะ
มีครับมี
ฟรีบ่นี่ฟรีจักโล
นี่ร้อยโลอร่อยโล
ฟรีร้อยโลครับ
ร้อยโลลงมานี่ฟรีเนาะ
ครับ
ไปไปเกิน
นี่พี่น้อง
ราคาฟรีร้อยโลครับ
ร้อยโลนี่ฟรีเลยพี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ผู้ใดสนใจละโทรมาหาต้อมหน้าว่าพี่น้องส่งฟรีร้อยโลราคาได้กันพี่น้อง
ราคาในกันส่งฟรีร้อยโลครับ
เทิกเหล่พี่น้องงัวผู้งัวเทิกเหล่
ลูกมันเขาเนื้อพลึก
อย่าหาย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 แล้วไม่ความตาละบาด ได้แบบแยกได้อยู่ ร้อยตา
เพราะว่าลูกมันคนสิไปลงแม่มันคนลงไม่ได้ มันแพงสามหมื่น
กันว่ากูก็จะว่ามึงเอาไปลูกมันจะหมื่นกูก็จะเอาแม่มันสองหมื่นนี่แหละ
งัวบ่หลายเด้พี่น้องหมู่นี้งัวบ่หลายปานใด
เอาเลย
ของไผล่ะอันนั้นบักเล่เฮ้อห้อยเสก
จากนี่
จักบาทละซ้ำนี่
เอาสี
โอ้17พี่น้องห้อยสี17 500 สิบเจ็ดห้าร้อยตัวนี้ก็แม่นบ่ตานี่ก็แม่นพี่น้องจักบาทแล้วนี่ โอ้มีลูกพร้อมเนาะนี่พี่น้องสี่หมื่นสองพี่น้อง พี่ลูกเพิ่นนี่พี่น้องลูกเพิ่นอ๋อลูก ลูกแม่ลูกเล่พี่น้อง ลูกมุกมุกสี่สิบสองลูกแรกได้เนาะแม่นบ่ โอ้ลูกสองแล้วแม่สมอีกแล้วไป แม่ก็เสื่องไว้ล่ะสี่สิบสองเนาะราคานี่ต่อรองได้ห้อยหยังเนาะห้อยสีบ่เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกสี่สองศูนย์
หกสี่สองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อห้อยสีทางในบ้านเฮาฮะนี่พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ไปเลี้ยงเป็นงัวเลี้ยงอยู่พี่น้องมาต่อรองเอาพี่น้องมื้อนี้งัวบ่หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้งัวบ่หลายเด้ พระเจ้าครับหยุดเที่ยวปีใหม่บ่งัวบ่ค่อยหลายพี่น้องเทิกหน่อยพี่น้อง
เอากันจังไหนจังไหนทั่วขาง
จักบาทละนี่ราคาเพิ่น
เอิ้นสิบเจ็ดจ้ะพ่อ
โอ้สิบเจ็ดเนาะนี่พี่น้อง
จ้าต่อได้อยู่
เป็นงัวเทิกหน่อยพี่น้องราคาสิบเจ็ดราคานี่ต่อได้เนาะ
จ้าได้อยู่
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อห้อยวันนี่เนาะ
จ้าห้อยวันจ้ะ
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามห้า
หกสามห้า
เก้าห้าสองศูนย์
เก้าห้าสองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อห้อยวัน ผู้ใดต้องการควายเป็นงัวเถิกพี่น้องเถิกหน่อย
หมดเลิกรอรอ
เนาะรูปรอๆโลดพี่น้องราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง มาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเศร้าหกกับห้าร้อยพี่น้อง
เพิ่นว่าเศร้าหกขาลอยนะครับเรื่องว่าขาวอยู่เด้อ
พี่น้องงัวแม่เขาเขาซื้อเนาะ
ขากิน
มาจากตัวหรอหัวหน้า
เป็นงานก็แล้วงาน
โอ้นี่นี่ก็แม่นเนาะ นี่พี่น้องเศร้าหกห้าร้อยแม่นี่แม่แดงนี่เด้ โอ้บักเถิกเนาะ
ครับ
งัวเถิกเดือแดงหน่อยพี่น้องเท่าใดราคาเพิ่น
เศร้าหนึ่ง
ฮะ
เศร้าหนึ่ง
เศร้าเดียวพี่น้อง ราคาเศร้า
ฮะ
ขายจังหน่อยบ่ได้
ตายเท่าใดอีก
อืมเศร้าพี่น้อง
ร้อยก็ได้
อันนี้เด้บัดนี้แม่นี่
แม่นี่ขายแล้ว
โอ้ขายจักบาทครับนี่
สิบหก
ขายสิบหกพี่น้องเพิ่นขายละอันแม่นี่ท่านได้ขายแล้วเนาะ
ยังครับ
แม่ว้ายคือสันเขาจังซี่
สามสิบเอ็ดตัวนั้น
แม่นี่สามหมื่นเอ็ดเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง โอ้สูงดีเว้ยนี่พี่น้องแม่นะแม่สาวบ่เนาะแม่สาวเนาะ
ครับ
แม่สาวพี่น้อง สูงร้อยเกือบร้อยสี่พุ่นดิร้อยสามไปปลายๆพี่น้องราคาสามหมื่นเอ็ดเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง
สามหมื่น
ราคาสามหมื่นหนึ่งพันราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ได้นิด
ห้อยหยังเนาะ
หอยทุย
ห้อยทุยเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าศูนย์สามเก้า
เก้าศูนย์สามเก้าเด้อพี่น้องเด้อห้อยทุยทางไหนบ้านเฮาฮึ
คุณนะพูดกลางป่า
โค่นกลางป่าพี่น้องผู้ใดสนใจเลยก็โทรมาโลดพี่น้อง มาต่อรองเอาห้อยทุยทางบ้านโค่นกลางป่าพี่น้อง อะแม่ขาวนั่นก็เพิ่นห้อง ราคาต่อรองได้พี่น้อง
ไป
จักบาทจักบาทอะไรราคาเพิ่นเท่าไหร่มาเลยแม่แม่ลูกราคาอะไรมาเลย
สี่หมื่นเจ็ด
สี่สิบเจ็ดเนาะ
ห้าร้อย
สี่หมื่นเจ็ดกับห้าร้อยพี่น้อง ตัวแม่อย่างดีได้ลูกมันก็ได้แดงจนแสบตา อันนี้ก็แม่นบ่นี่จักบาทนี่แม่นี่เศร้าสามห้าร้อยพี่น้อง เศร้าเศร้าสามห้าร้อยงวดท้องว่างเนาะท้องว่างพี่น้อง อันนี้ อันนี้แม่ลูกนี่พี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะห้อยหยังละซื้อ
ห้อยสอนครับ
ห้อยสอนเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ห้าหกเก้าหนึ่ง
ห้าหกเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังหางัวเลี้ยงอยู่เลยโทรมาเลยพี่น้องนี่แม่นี่นี่พี่น้อง